สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม NNplayH นะครับ วันนี้แบบเกม Together Again หรือว่า ด้วยกันอีกครั้งนะครับ ไปแบบโคตรตรงตัวเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แบบสอนตอบคำถามต้นๆ แล้วก็สอนเล่นเบื้องต้นนะครับ เพราะเพราะว่าถ้าเราตอบคำถามแบบพลาดไป เอ่อตอนต้น อ่าปรับผิด เราตอบคำถามตอนต้นแบบผิดไปนิดนึง มันก็อาจจะส่งผลทำให้เราไม่ได้เล่นนะครับ คล้ายๆกับ Teaching Feeling เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนให้ตอบผ่านในฉากแรกนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ตัวเลือกก็มีผลต่อฉากจบ แล้วก็มีผลต่อฉากซีนต่างๆด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาสอนตอบกันเลยนะครับ โอเคครับกด play นะครับ กด play ก่อนอ่ากดดิอ่า เมื่อกี้ผมได้เล่นไปสองฉาก <laughs> สองอันนะครับ ก็ได้จบเป็นในนี้นะครับ การให้อภัยกับ Happiness นะครับ ซึ่งก็ มันก็จะถามว่าเราจะใช้ชีตไหมนะครับ ซึ่ง ด้วยความที่ผมเป็นคนเสพในเรื่องผมก็ใช้เอ่ยไม่ใช่นะครับ ผมไม่ใช้นะครับ วันนี้ผมก็ มาเปิดเลยดีกว่าครับ ตอนต้นมันก็จะให้เราอ๋อยังไม่ตั้งชื่อก่อน <laughs> ลืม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 โอเคครับ มันก็จะไปเห็นแบบผู้หญิงคนนึงครับยืนอยู่หน้าหน้าผาอะไรแบบนี้ มันก็แบบ เออเข้าไปพูดกับพูดคุยกับเธอนะครับ แล้วก็บอกว่าเอ้ยอย่าทำแบบนั้นนะอ่า แล้วก็เราก็ข้ามไปนะครับ แล้วก็เดินไปหาเธอนะครับ เคลียร์เลย อันนี้ก็ตอบตามผมเลยนะครับ อันนี้มันตอบได้สองอย่างนะครับ อันบนอันล่างก็ได้แต่ผมจะตอบอันที่สองครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแบบอันนั้นดี <laughs> มันดูอบอุ่นนะครับ ต้องการจะช่วย อ่า ช่วยอะไร ให้ลองหน่อย อืม ให้ผมลองเถอะนะครับ ผมแบบนี้แล้วก็ let me fix you นะครับ ให้ฉันได้ซ่อมคุณนะครับ อ่า ซ่อมแบบ ซ่อมอะไรอะไรแบบนี้นะครับ เออแล้วก็ นี่อ่าอันบนนะครับ ก็ มันทำร้ายเธอนะ มันทำร้ายเธออะไรแบบนี้ เออ อันนี้ก็ข้ามไปนะครับ มาสอนตอบเบื้องต้นครับ อันนี้ต้องตอบ broken นะครับ ถ้าตอบ heal คือมันกระโดดเลยนะครับ <laughs> แต่ จะดีอยู่แล้วอะแล้วพอเราตอบ heal ปุ๊บมันกระโดดเลยนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแบบ ผมก็เล่นมาหมดแล้วนะครับ แบบยังได้นะ ก็เป็นการพัฒนาความสามารถอ่าอันนี้มันก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ ซึ่งผมจะตั้งเป็นตัว P แล้วกันคิดไม่ออก แล้วก็ชื่อเธอชื่อคาร่าแล้วกันนะครับ อ่า ก็วันแรกๆทำอะไรบ้างนะครับ ก็นี่ครับ งานที่จะให้เธอทำก็จะมี พวกการ ขัดขัดถูถูอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ แบบอันแรกมันก็จะ ให้เรานี่ครับไอ เปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรนะครับ เปอร์เซ็นต์นี่คือการผ่านนะครับ ก็คืออันแรกก็คือการแบบ easy ก็คือทำแบบปกติปกติครับ แล้วก็อันที่สองก็จะแบบอะไรแบบแปลกๆ hardcore ขึ้น อันสุดท้ายก็ hardcore แบบสุดๆเลยนะครับอาจให้ทำอะไรแปลกๆนะครับ ถ้าถ้าสมมติเปอร์เซ็นต์มันยิ่งเยอะเนี่ย เมื่อกี้ไม่ดับครับขอไป แล้วก็ถ้าเปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะเนี่ยก็คือนางจะทำได้ยาวๆโดยที่ไม่หนีนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเปอร์เซ็นต์สักห้าสิบคือห้าสิบนางจะอยู่ต่อกับห้าสิบนางจะหนีก็เอา easy ไปก่อนนะครับ ง่ายๆไป ถูความสะอาดนะครับ คัดคัดทูทูนี่ครับ เอาไอ้เฮียมันหนี เนี่ยครับ มันก็จะหนีนะครับ ถ้าเราแบบประมาณนี้นะครับอืม stack ครับ เดี๋ยวๆกดกระบะอ่า เรามาพูดถึง stack ดีกว่านะครับ ก็ rank ก็จะมีเกมนี้มี เจ็ด นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ พี เนี่ยก็คือถ้าเต็มร้อยเราก็จะอัพ rank ไปอีก rank ได้นะครับ mood นี่ก็คืออารมณ์นะครับ fullness นี่ก็คือแบบ ความหิวครับ แล้วก็ energy นี่ก็คือพลังงานในการทำไอ้พวกนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ อะไรเนี่ย affection นะครับ ก็เป็นแบบอันไอไอก่อน affection นี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า แนะนำอย่าให้ขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเราคุยเนี่ย คุยแบบเนี้ยอ่าครับ อ้าว ชิบหาย <laughs> กูเพิ่งบอกว่าอย่าให้อ่ามันติดลบแล้วนะครับ ตอนนี้มันเกณฑ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เมื่อกี้นางทำพลาดแต่เราไปชมนางนะครับ ก็ อันนี้ก็มันก็ถามนะครับ เราก็บอกว่าไม่เป็นไร เราจะดูแลเธอเองนะครับ นี่เห็นไหม affection มันก็จะขึ้นนะครับ แบบเริ่มชอบ แล้วก็ past นี่ก็คืออดีตนะครับ บอกตัวเองว่าเราต้องลืมเรื่องราวที่ผ่าน <laughs> ก็แบบนางก็จะเล่าอดีตที่โหดร้ายให้เราฟังนะครับ ซึ่งเราก็จะปลอบเธอนะครับว่า โอ้ ลืมเรื่องราวที่ผ่านซะนะ แล้ว memory คืออะไรนะครับ มันต้องผ่าน rank ไปก่อนเราถึงจะกดได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แอดมันก็จะมีสองแอดนะครับ มันมีที่พื้นกับที่ที่บนโต๊ะนะครับ บนโต๊ะก็เอาบนโต๊ะไปก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็ให้กินอะไรก็ให้กินแบบซุปก่อนนะครับหรือว่าจะให้กินแพนเค้กแต่วันแรกก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ แต่ว่าผมจะมาสอนแบบเบื้องต้นเบื้องต้นนะครับ เปิด stack ไว้ด้วยนะครับเผื่อแบบอ่าตอนนี้ เอ็กซ์ พี ขึ้นมา ยี่สิบ แล้วนะครับ เต็มร้อยอ่าโยกหัวแล้วโอเคอ่านะครับ Discipline ก็เต็มแล้วนะครับ Aura ก็ตามชื่อนะครับ <laughs> Aura โอเค เดี๋ยวผมจะปิดสองตัวล่างไว้นะครับ เพราะว่ามัน มันมันหยาบคายนะครับ <laughs> แล้วก็ นะครับก็ energy ต่างๆ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับที่เป็นไม้อันนี้คืออะไรนะครับ ก็เป็นพวกแบบทรมานร่างกายซาดิสนิดนึงครับ หัวใจอันนี้ก็เป็นแบบพวก ทำแล้วมันจะแบบบริหารแบบได้หัวใจเพิ่มมาทีละยี่สิบเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ energy นางก็ลดมาเหลือ high แล้วนะครับ high นี่คือไม่ได้เต็มนะครับ เต็มก็คือ full นะครับ ส่วนไอ้รูปแบบนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ว่าจะได้มาจะมีให้กดตอนประมาณเวลเออ rank ประมาณ สองถึงสาม ได้ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้เป็นชุดนะครับ เปลี่ยนชุดได้ อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือนอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็เราก็สามารถดูทีวีได้อีกรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่าลืมพูดแว่นขยายนะครับ อ่าเดี๋ยวกระบาดก่อน อ่าแว่นขยายนะ มันก็ซูมแค่ซูม ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็ เอ่ออะไรนะอ๋อนี่ครับ อันนี้ medium นะครับ ถ้าเราใช้อีกทีมันก็จะเหลือ try นะครับ try ที่แปลว่าเหนื่อยนะครับ โอเคแป๊บนะ โอเคครับ อ่า ตอนนี้ อ่านาง try แล้วนะครับ เราถึงเวลานอนแล้วนะอ้าวไอ้เหี้ยมันลบสิบห้าแล้ว <laughs> โอเคครับ เอานอนครับ ก็วันต่อมานะครับ เราจะให้นางทำอะไรนะครับ ก็มันก็จะมีนี่ครับ มี clean นะครับ เลเวลแรกๆมีแต่ clean นะครับ แล้วก็ถูพื้นไปซะ อ่า เนี่ยมันอยู่ต่อได้เห็นไหม อยู่ต่อเลยได้ไหม โอเคครับ อ่า ตอนนี้ happy ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะถามอันนี้อ่ะอยู่ดิสเกตชมไว้ก่อนนะครับ ไอ้นี่จริงนี่ก็ถามเรื่องถามเรื่องทั่วๆไปนะครับ ตอนไม่ชิดไปนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่เป็นไรนะครับ อืม ก็ให้นางกินกินอะไรอร่อยๆนะเอาแพนเค้กไปน้อง ก็เกมนี้ก็ Teaching Feeling เลยครับ ใครเล่นก็คล้ายๆกันแต่อันนี้มันมันจะไม่ได้นานเท่า Teaching Feeling นะครับ อันนี้ก็แป๊บๆเดียวนะครับ อ่าตอนนี้เต็มร้อยแล้วนะครับ ก็นอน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 นะครับ ตอนนอน up rank มันก็จะถามนะครับว่าเราจะ up rank เลยไหมหรือว่าค่อยก่อนครับนี่เราก็ up rank ไปเลยครับ ซึ่งเมื่อ up rank นะครับ มันก็จะมีพวก mission เอ้ยไม่ใช่ mission เนี่ยอีเวนต์มานะครับ ซึ่งเป็นการเลือกตอบนะครับ มีผลต่อเนื้อเรื่องฉากจบด้วยนะครับ ซึ่งก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอบตอบให้ดูนะครับ โอเค กดคำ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 กดรัวๆเลย กดรัวๆเลย ขี้เกียจอ่าน <laughs> ผมอ่านมาแล้วนะครับ ก็ขี้เกียจอ่านเหมือนกัน อันนี้นางโกรธนะครับ โอเคนะครับ จะโยนแก้วที่เราให้นะครับ อย่าอย่านะอย่าอย่าอย่าไม่รู้ แต่มันเป้งแตกเลยไอ้เหี้ยโยนของพ่อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มันบอกว่ามันเกลียดกู ฉันเกลียดนายอ่ะ อ่า มันจะมีให้ตบตบนะครับ กับกอดนะครับ ซึ่งเลือกแบบช้างแบบกอดแล้วกันนะครับ ขอกอด แค่กอดกันก็พอ <laughs> กอด กอดพอนะครับ โอเคครับนางก็จะร้องนะครับนางขอโทษ ขอโทษ อะไรแบบนี้แล้วก็บอกโอ้โหไม่เป็นไรนะครับตอนไม่ใช่อิดนะ โอเค rank up แล้วนะครับ จะเพิ่มอะไรมานั่นเองนะครับ ก็ไอ้เหี้ยมันเต้นโยคะอยู่เลย <laughs> มันก็จะมีนี่ครับ cook นะครับ cook ก็แปลว่าทำกับข้าวทำของกินทำครัวอะไรแบบนี้ นี่ได้แล้วเห็นไหม เฮ้ยทำคุกกี้ให้เรากินนะครับ เรียบร้อยครับ อ่า แล้วก็พวกอะไรแบบนี้มันก็จะเพิ่มมานะครับ ยิ่งเวลเยอะมันก็ยิ่งเพิ่มเยอะนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าสอนไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ที่เหลือก็คุณผู้ชมก็ไปเรียนรู้แล้วก็ไปเล่นกันเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผม เอ็น เอ็น พี Hen ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผม ขอบคุณครับ